สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดัง เจ้าของบ้านผวา งูเขียวซุกหลังคาเพียบ คอหวยไม่พลาดส่องเลขเด็ด สาวใหญ่วัย หกสิบห้า ชาวจังหวัดสุรินทร์แทบช็อก จู่ๆมีงูเขียวเลื้อยออกมาจากข้างบ้านและเสาบ้าน สิบ ตัว ตามกู้ภัยจับได้เพียง สาม ตัว เชื่อยังมีอีกบนหลังคา จ่อเรื่องงูออกให้หมดเพื่อความปลอดภัย ด้านคอหวยไม่พลาดส่องเลขเด็ด หลังรวยงวด หนึ่ง มิถุนายน หกห้า เมื่อวันที่ สามสิบ พฤษภานางตอกภูมิสุขอายุ หกสิบห้า เจ้าของบ้านเลขที่ หนึ่ง หมู่ สิบสาม ตำบลบ้านตาแฮม คุ้มอันซอง ตำบลนาดี อำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์ เปิดเผยกับผู้สื่อข่าวว่าเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาที่ผ่านมา ทางครอบครัวของตนพบว่ามีงูเขียวจำนวนหลายตัวเลื้อยขึ้นไปอาศัยอยู่บนหลังคา จึงแจ้งเจ้าหน้าที่มาจับไปปล่อยไปป่าให้ห่างไกลผู้คน โดยเบื้องต้นพบว่ามีงูมากกว่า สิบ ตัว จับได้ สาม ตัวที่เหลือหนีไปได้ ก่อนหน้านี้ทางครอบครัวของตน ได้ตีได้ตายไปแล้ว ห้า ตัว เนื่องจากเกรงว่าจะไม่ปลอดภัยกับเด็กละแวกบ้าน อย่างไรก็ตามแม้จะไล่งูออกจากหลังคาไปบ้างแล้ว แต่ก็ยังเชื่อว่ามีอีกหลายตัวเข้ามาอาศัย ซึ่งจะต้องเรียกช่างมารื้อหลังคาเพื่อไล่งูไปให้หมดเพื่อความปลอดภัยของทุกคน ทั้งนี้หลังจากมีข่าวเรื่องงูมาอาศัยหลังบ้าน มีชาวบ้านเดินทางมาดูเลขที่บ้านเพื่อนำไปใช้เป็นแนวทางซื้อหวย งวดประจำวันที่ หนึ่ง มิถุนายน หกห้า โดยส่วนใหญ่ตีเป็นเลขบ้านกับงูคือ หนึ่งหนึ่ง หนึ่งสาม หนึ่งแปด หนึ่งหนึ่งสาม หนึ่งหนึ่งแปด และ หนึ่งสามแปด อย่างไรก็ระวังตัวกันด้วยนะฮะ ขอบคุณข่าวจาก Daily News ครับ เพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราได้ทำคลิปใหม่ๆต่อไปด้วยนะฮะ ขอบคุณครับ